ครับสวัสดีครับพบกับผมอาจารย์รุ่งพรอีกเช่นเคยนะครับกับทาง Mazda Review by อาจารย์รุ่งพรนะครับแล้วก็ Mazda Facebook นะครับ Mazda สุขุมวิท 15 นะครับวันนี้มีเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆมานำเสนอกับคุณลูกค้านะครับทางแฟนเพจของ Mazda สุขุมวิท 65 นะครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่รับรถไปใช้งานแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว Mazda 3 All New นะครับ CX-30 หรือ CX3 รุ่นใหม่นะครับจะมีกุญแจนะครับแบบนี้ที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับลูกค้าหลายๆท่านก็โทรมาถามนะครับบอกว่าวิธีเปลี่ยนแบตรีโมทของกุญแจรุ่นนี้เปลี่ยนแบบไหนนะครับทำกันยังไงนะครับวันนี้ผมจะให้อาจารย์หนึ่งนะครับเป็นคนแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทนะครับในเบื้องต้นสำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับไปดูกันเลยนะครับว่าอาจารย์หนึ่งทำแบบไหนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์หนึ่งครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับสำหรับกุญแจ Smart Keyless แบบใหม่ครับในรถยนต์นะครับเป็น Mazda 3 All New ครับ CX3 ครับหรือ CX-30 ครับที่ใช้กุญแจ Smart Keyless แบบใหม่แบบนี้นะฮะนะครับต้องบอกก่อนครับอุปกรณ์จะต้องมีอะไรบ้างครับ1ครับต้องมีไขควงปากแบนแบบนี้1อันครับ2ครับถ่านรีโมทนะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนครับเป็นถ่านแบบกระดุมแบบนี้ฮะแต่รหัสถ่านของเขานะครับที่ใช้นะฮะจะเป็นนะครับเบอร์2032ครับแบบนี้ฮะอ่ะทีนี้ครับไปดูกันเลยครับวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับอย่าตามผมไปเลยฮะ อ่ะนะครับตอนนี้นะครับวิธีการนะครับเปลี่ยนถ่านนะครับต้องสังเกตครับว่านะครับในการถอดประกอบมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งครับเราจะมีตัวกิฟต์ครับปลดล็อกฝาด้านข้างแบบนี้ฮะทีนี้นะครับผมจะใช้เล็บนะครับ สไลด์เขาออกแบบนี้ฮะเพื่อขยับฝาด้านข้างออกแบบนี้ฮะ เราไปเจอกุญแจครับเป็นกุญแจสำหรับขันประตูหน้าขวานะครับทีนี้ผมแกะออก ทำการแกะออกไปก่อนนะครับแล้วก็วางไว้ข้างๆก่อนนะครับสองครับหมุนดูนิดนึงครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็จะเจอนะครับเป็นตัวสลักล็อกแบบนี้นะครับ จากนั้นครับผมจะเอาไขควงปากแบนครับมานะครับ แกะตรงบริเวณนี้ฮะเสียบเข้าไปเลยนะครับพอเสียบเสร็จนะครับเราต้องเอานะครับนิ้วนะฮะหรือเล็บนะฮะจิกเข้าไปตรงบริเวณฝาด้านข้างแบบนี้ฮะเพื่อทำการเปิดแง้มออกแล้วใช้ไขควงปากแบนครับ เสาะข้างๆครับแล้วบิด นะครับฝาก็ถูกเด้งออกแบบนี้เรียบร้อย เราจะเจอตำแหน่งของถ่านรีโมทแล้วครับเป็นฝาปิดอยู่ชิ้นนี้นะครับจากนั้นครับก็นะครับ ง่ายๆเลยครับแกะออก ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ สไลด์ออกครับเจอฐานแล้วนะครับรหัสถ่านอย่างที่แจ้งครับจะเป็นเบอร์ครับ2032ครับแบบนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับสังเกตในวงนี้ฮะมันจะมีช่องหนึ่งครับเป็นช่องผ่า สำหรับนะครับใช้ไขควงนะครับแกะฐานขึ้นมาครับ ทีนี้ผมขออนุญาตเลยแกะเลยนะครับ แล้วก็เอาถ่านออกมานะครับ แกะเรียบร้อยครับจากนั้นก็เอาก้อนใหม่ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับสไลด์เข้าไปเลย แล้วกดลงไปนะครับ แล้วก็นำฝาครับ สังเกตที่ฝาครับจะมีอยู่2แบบนะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ เล็กฝั่งหนึ่งใหญ่นะครับ สไลด์เข้าไป นะครับ สไลด์แบบนี้นะครับลองริมมันนะครับเข้าไปแบบนี้ฟึบ กดนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับจากนั้นครับก็นะครับเอาฝานะครับที่เราแกะออกไปเมื่อกี้นะฮะที่มีริมอยู่นะครับ มาประกอบกับนะครับสังเกตที่รูฮะ ริมนะครับ สไลด์เข้าไป แบบนี้ นะครับกดเข้าไปนะครับเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับจากนั้นนำกุญแจครับเข้ามาครับเก็บตำแหน่งเดิม นะครับมันก็จะเป็นลายอยู่นะครับ แบบนี้ ทีนี้ครับใส่ฝาอันสุดท้ายนะครับให้สังเกตนิดนึงครับว่าลักษณะเนี่ยเขาจะมีลูกศรอยู่นะครับแล้วก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นลูกกุญแจ นะครับเวลาปิดต้องลักษณะแบบนี้นะครับ ทิศทางเดียวกันนะครับผมจะประกบไปแบบนี้นะครับสังเกตนะครับประกบเข้าไป วางเสร็จนะครับ เราดันเข้าเลยนะครับเรียบร้อยหรือถ้าไม่ถนัดก็นะครับทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ แบบนี้ฟึบนะฮะ ถ้าไม่ดันก็นิ้วจิกนิดหนึ่งตรงกิ๊บปลดล็อกนะครับ สไลด์เข้าไปนะครับแล้วขยับดูว่าเข้าไหมนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยวิธีการเปลี่ยนฐานรีโมทของ Mazda 3 All New หรือ CX-30 หรือ CX3 ที่ใช้ระบบกุญแจแบบนี้ฮะ ไปลองทำกันดูครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทนะครับของรถยนต์ All New CX-30 แล้วก็ All New Mazda 3 พร้อมกับตัว CX3 ตัวใหม่นะครับอาจารย์หนึ่งเป็นคนแนะนำวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับหวังว่าคนจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานรถรุ่นนี้อยู่นะครับก็อยากแนะนำวิธีเปลี่ยนเบื้องต้นให้กับคุณลูกค้านะครับซื้อได้ทั่วไปหรือนำรถเข้ามาเปลี่ยนที่ศูนย์บริการก็ได้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับกับทาง Mazda สุขุมวิท 65 Biz Motor นะครับแล้วก็ทาง YouTube Mazda Review by อาจารย์รุ่งพรนะครับผมกับอาจารย์หนึ่งจะมานำเสนอจะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้กับคุณลูกค้าเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับกับทาง Mazda สุขุมวิท 65 Mazda Review by อาจารย์รุ่งพรขอบคุณมากครับ